มึงคิดว่าจะหนีกูพ้นเหรอ ได้ ฮัลโหล แอ้เหรอ แม่เธออยู่ไหนเนี่ย ฉันถามว่าแม่เธออยู่ไหน
คุณธง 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 คุณธง
ไหนอะ มันอยู่ไหนอะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
อีจารวีมันอยู่ไหนอะ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะคุณธง เอ้ย
กูบอกมึงแล้วไม่ใช่เหรอกูไม่ให้มึงออกมา มึงไม่ฟังคำสั่งกูเลยนี่ฮะ ต้องให้กูขังไว้เหมือนแต่ก่อนใช่ไหมฮะ ฮะ กลับมากูเลยกลับมาเลย
นี่มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอคะที่คุณมาทำร้ายคนของฉันต่อหน้าฉันแบบเนี้ย
มึงอย่ามาเสือกนะไอ้ป้า มึงแก่ไม่อยู่ส่วนแก่วะฮะ ไม่อยากแก่ตายเหรอ มึงฟังนะ อีจารวีเนี่ยไม่ใช่คนของมึงนานแล้ว เฮ้ย มันเป็นคนของกูเว้ย กูจะทำอะไรกับมันก็ได้เข้าใจป่ะ แล้วมึงอะนะเลิกเรียกคนของกูมาใช้งานได้แล้วไม่งั้นมึงออกมาเล่นหาผู้ชายคนอื่นไปทั่วแบบนี้เข้าใจเปล่า เว้ยเอ้ย
พอได้แล้วคุณธง ฉันจะไม่ยอมให้คุณมาทำอะไรแบบนี้กับฉันอีกแล้ว ฉันไม่ใช่สิ่งของอะไรของคุณทั้งนั้น เลิกยุ่งกับฉันสักที
เก่งเหรอ เก่งนักเหรอ มึงเห็นยังอีป้า ว่าอีนี่มันเลี้ยงยากแค่ไหน พูดดีๆกับมึงไม่รู้เรื่อง มันต้องเลี้ยงด้วยส้นตีน มันนี่เลยกลับมากู ลุกมาลุกขึ้นมา
คุณทอแสง คุณทอแสง
มานี่นี่เลยมานี่
คุณทอแสงช่วยด้วยคุณทอแสง
มานี่
ช่วยด้วยค่ะคุณทอแสง
มานี่
คุณทอแสง
มานี่
ช่วยด้วยค่ะคุณทอแสง
มานี่
คุณทอแสง
มานี่นี่เลยมานี่
คุณทอแสงช่วยด้วยคุณทอแสง
มานี่
ช่วยด้วยค่ะคุณทอแสง
มานี่
คุณทอแสง
มานี่
ช่วยด้ ด้วยค่ะคุณทอแสง
มานี่ จะหนีกูไปไหนวะจะหนีกูไปไหนวะฮะจะหนีกูไปไหนลองดีกับกูเหรอฮะ เฮ้ย มึงไม่ต้องมาเสือกถอยไปเลยมานี่ จะหนีกูไปไหน อยากลองดีเหรออยากลองดีกับกูเหรอ
ฉันบอกให้ไปแล้ว
อยากลองดีกับกูเหรอ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ไปไหนแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วย
จารู้เรื่องคุณแม่หรือยัง
เรื่องอะไรเหรอคะ
คุณแม่เกิดอุบัติเหตุ
ฮะ อะไรนะคะ
จา จาช่วยไปดูคุณแม่หน่อยได้ไหม ฉันอยากรู้คุณแม่เป็นยังไงบ้างอะ จาช่วยไปดูแทนฉันได้ไหม นะ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงจริงๆอะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันไปดูคุณทอแสงให้ ฉันดีใจนะคะ ที่คุณแอ้ยังนึกถึงฉัน
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะส่งเลขที่ห้องแล้วก็ชื่อโรงพยาบาลไปให้นะ
ค่ะ
ทำไมอะ มาไม่ได้ทำไมไม่บอกฉัน ทำไมอะ
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ฉันพยายามจะเป็น